อ้วน อ้วน
มันจะบ่นไหมนะ
อ้วน อ้วน
จะดูนะ
อ้วนเข้ากรงมาลูกปะอุ้ยสะดุ้ง สะดุ้งมันจะมานอนตากหมอกทำไมตรงนี้ลูกไป
หนึ่งสอง อึบ อึบโอ้โห
เจ็บเจ็บเอาคนเจ็บเอาคน เออไปไปไปหมุนอ่ะกิโลเลย
เห็นผู้ชายแล้วสลบเลยว่างั้น
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีซึ่งตอนนี้ทุกคน นอนกระจัดกระจายกันทั่วบ้านมากแต่ว่าน้องไม่ยอมเข้ากรงไงปัญหาตอนนี้คือเราจะต้องเอาเด็กๆเข้ากรงสี่ตัวสวยอยู่สวยอยู่นี่นะ
ครับ
เหนียวอยู่นี่นะ
นี่สวยอยู่นี่
เหนียวอยู่นี่เออข้าเจ้าอยู่นู่น
เหนียวอยู่นี่ เจ้าอยู่ไหน
ข้าเจ้าอยู่นู่น
นู่นเจ้าอยู่นี่ครับ นี่เจ้าอยู่นี่นะครับ
สร้างละสร้างละ เจ้าอยู่นู่น คือในสี่ตัวเนี้ย <laughs> ผมไม่ไม่กังวลตัวไหนนะกังวลอีสานเสียเพราะมันหนักเดี๋ยวตอนเนี้ยวันเนี้ยผมจะพาทุกคนเอาข้าวสากเข้ากรงกันแล้วดูสิว่าความทุลักทุเลที่จะเกิดขึ้นคืออะไร
โอเค
เราถามว่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูท่ามันนอน ท่าน้องนอนนะครับ
อ้วน อ้วน
มันจะบ่นไหมนะ
อ้วน อ้วน
จะดูนะ
อ้วนเข้ากรงมาลูกปะอุ้ยสะดุ้ง สะดุ้ง อ้วนเข้ากรงไป ไปเข้ากรงไปไป ไปเข้ากรงมาลูกไป ไป
เฮ้ยเข่งตาแข้งเลยอะ
ไปเข้ากรง
ลองจับ
มันจะมานอนตากหมอกทำไมตรงนี้ลูกไป
ผายปอดมาให้หน่อย
เข้ากรงไปเข้ากรงไป ไปไปไปมาอุ้มอุ้มอุ้ม
ทำ ซีพีอาร์ก่อน
เจมส์เจมส์ช่วยหน่อย
ต้องทำ ซี พี อาร์ ป่ะ
เจมส์ช่วยหน่อย เจ้าเด จับอุ้มขึ้นมาเลย
หนึ่งสองอื้อ
ต้องนอนล้างขางล้างขาง ล้างขายังไงวะ เจ้ามาเอาหัว เดี๋ยวคอยเอาดาก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง อื้อ อื้อ แล้วไม่ยอมไปด้วย โอ้โห
เจ็บเจ็บเอาคนเจ็บเอาคน เออไปไปไปหมุนอ่ะกิโลเลย
เห็นผู้ชายแล้วสลบเลยว่างั้น
เข้ากรงลูกเข้ากรง เออผมคนเดียวมาเบิดเลยวะ
ตอนนี้กรงเปิดอยู่นะครับ
มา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 
เออมาลูกมามามา
เปิดไฟตรงไหนนี้ <laughs> อุ้มลูกเขากรงนะครับ
มึนไหม
เปิดไฟให้หน่อย
ไปไปตรงนู้นไปไปตรงนู้น
โอเค
นอนอยู่ยังนอนอยู่
ยังนอนอยู่แหม
ไหนไหน ยังนอนอยู่ไม่ยอมลุกด้วย
เอาไปพัดลมให้
<laughs> ไม่ลุกเลย เดี๋ยวดูหน้าดูหน้า
นิ่งเชียวนะอ้วน
อืมนิ่งเชียว
ปิดบักเหนียวมาที่ ป้าปวดหลังแหม แบบบักเหนียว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 มาออกมา เอาเหนียวเข้ากรง เดี๋ยว
ต้องล็อกประตูก่อน
รอไว้ก่อน มันต้องซ้อมก่อนนะ เอาเหนียวเข้ากรงก่อนเหลือเหนียวตัวหนึ่ง
ครับ ไป
อะไรครับ เดินครับ ไม่เยี่ยมเนาะ
ไปไปดูหน้ามันไปดูหน้ามัน
ที่เลยวะ
จ้าเองอันนี้ครับไปนอนในกรงไปเราตรงนี้ทำไม ไปนอนในกรงมาลูกป่ะ ไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านมาเร็ว
เขาวิ่งแล้ว
ไป เข้าบ้านไป
มาเร็วมาเร็วเนี่ยมาเร็ว โอ
เจ็บขาเหรอเมานอนนี่นี่
้น้องขาเจ็บนะครับ
ไป
น้องน้องทับเส้นตัวเอง
มาเข้าบ้านเถอะไป มาเร็วลูกมา ไปเดินไปลูก มา
มาเร็วมาเร็วเหมียว
ขาเป็นอะไรพี่
มาเร็วมา
มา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 
โอ้มามาเร็วเดี๋ยวอุ้มมา
อุ้มหน่อยอุ้มน้องหน่อย
ไปไปเข้าบ้านไปเจ็บขาแล้วเนี่ย ทะเลาะกับพ่อบ่อยก็อย่างนี้แหละไปมามา มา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 
ทะเลาะกับปอใบ
เข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
เข้ากรงไป
เอาเบาง่ายแท้
เออ
เบาง่ายแท้
มันใส่พุงง่วนแหละ
เบาง่ายแท้รู้มันนอนมาที่นี่ นอนหนาพัดลมมันสิมักนอนหนาพัดลมบักนี้
เรากำลัง
อ๋
เรากำลังพางนอน
อ
เออ
เราเลยออกงาน
วันนี้ไม่แย่งกันเนาะพัดลม
ไม่ มันตกใจแบบมันเพิ่งตื่นมาสลืมสลือมันทำอะไรไม่ถูก
<laughs> เอาแล้วเนี่ย
หาวต่อ ราตรีสวัสดิ์นะ ไอ้เต้าบ้า ราตรีสวัสดิ์นะไอ้ตัวตัวเหม็นได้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 
อืม
ฝันดี ฝันดีนะครับพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไอ้เจมส์นะครับพี่ๆคนที่ นักร้องคนที่มาช่วยเราขนหมา
ไหน นี่นี่เอง
ขอบคุณครับ
เข้าไปเนี่ยไม่ต้องไปกดไปก็กดอะไรกดบล็อก
โอเค
ใครอยากฟัง อ่าคอนเทนต์แบบการร้องเพลงเพี้ยนๆ <laughs> ก็ไปที่ช่องไอเจนะครับแต่ใครอยากได้ความสนุกสนานให้มาที่ช่องวุ่นวายสตอรี่
อืม
นะจ๊ะทุกคนสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดีครับ